สวัสดีครับทุกท่าน ผมอยากมาสอบถามทุกท่านหน่อยนะครับ วันนี้ผมยกเลิก staking ของเหรียญชิบะนะครับผมบางตัวนะครับ ผมมีอยู่ที่ตัวที่ผมยกเลิกเพราะผมต้องการไปรวมเป็นก้อนเดียวกันนะครับ ผมก็ยกเลิกไป หนึ่งพัน ล้านชิบะนะครับ แต่เหรียญได้มาแค่ เก้าแสนกว่า เก้าแสนกว่าชิบะนะครับผมดังนั้นแล้วมันหายไปไหน สามสี่ ล้านชิบะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นค่าคอมหรือเปล่า เพื่อนๆพอจะทราบไหมครับผม หนึ่งพัน ล้านหายไป สาม ล้านกว่า สามถึงสี่ ล้านชิบะเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ หายไปยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก สามพัน กว่าบาท หรือว่าเป็นเพราะเรายกเลิก staking ก่อนหรือเปล่าอันนั้นผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ เรายกเลิก staking ก่อนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆ อ่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนทราบก็แจ้งผมหน่อยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมไม่ได้สนใจ เพราะว่าเรา คือผมไม่ได้จำเลยว่าผมมีทั้งหมดเท่าไหร่ ก็คือเอาแค่กลมๆเศษผมไม่ได้สนใจเวลาผมยกเลิก staking กลับไปกลับมาเนี่ยสงสัยน่าจะหักผมไปหลายครั้งแน่เลย เพราะผมยกเลิกไปยกเลิกมานะครับ วันนี้ หนึ่งพัน กว่าล้านหน่วย หายไป สามสี่ ล้านหน่วย ก็ไปคูณกับราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันมันเป็นเงินประมาณสัก สามพัน ได้นะครับเพื่อนๆ โอ้โหนะครับบทร้ายมากเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นทำผิดกฎเกณฑ์เขาหรือเปล่า แล้วก็ไปยกเลิกซะก่อนหรือเปล่านะครับ ก็ฝากฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดคนไหนทราบก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ อืมผมเองก็ไม่เคยดูยอดเงินเลยนะครับ เนี่ยผมลองถอน หนึ่งพัน กว่าล้านหน่วยนะครับ แล้วก็ลองกดยกเลิกมาเพราะผม ซื้อไปใหม่ด้วยแล้วก็อยากรวมให้เป็นก้อนเดียวกันแต่สุดท้ายมันหายไปอ่ะเออสามพันกว่าโอเคสามพันเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสแต่เพียงแค่ว่าเออแล้วมันจะหายทำไม นอกจากว่าโอเคทำผิดกฎคุณไม่ได้ถือถึง สามสิบ วัน ไม่ได้ถือถึงหกสิบ วัน ไม่ได้ถือถึง เก้าสิบ วัน อยู่ๆถือแค่สิบวันแล้วมากดยกเลิก หรือว่ามีส่วนเสียดอกเบี้ยให้เขาหรือเปล่านะครับฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ